ก็เดี๋ยวลีจะให้เพื่อนๆดูนะทุกคน ลีได้ <laughs> ลีอยากโชว์ลีว่ามันน่ารักดีอะ เนี่ย ในห้องน้ำอะ ลีได้อ่า นี่ค่ะทุกคน อ่า พยาบาลนะคะ เพื่อนร่วมงานที่เป็นพยาบาลเขาให้ลีมา น่ารักมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าที่บ้านเขามีเยอะ แล้วลีบอกลีชอบปลูกอะไรเขียวๆเป็นอะไรเงี้ย พวกพวกต้นไม้ในบ้านลีก็ไม่รู้จะไว้ตรงไหนก็เลยเอาไว้ในห้องน้ำค่ะ ลีเอาไว้ในห้องน้ำ ส่วนอันนี้มันเป็นดอกปลอมค่ะ อันนี้ดอกปลอมฝุ่นเขลอะเลยเนี่ยไม่ได้เช็ดเลย ดอกปลอม ส่วนอันนี้ดอกจริงค่ะ สวยมาก ก็ประดับไว้ในห้องน้ำค่ะทุกคน เนี่ยตามตลอด <laughs> ก็ตามตลอดเลยอะ ไปไหนก็ไปนั่งอึก็มานั่งเฝ้านะคะ เวลาลีนั่งอึขอโทษนะ เขาก็มานั่งเฝ้า <laughs> นั่งดมอึ นี่ค่ะนกห้องนอนน้องหมา ไปเดี๋ยวแม่ นั่งกิน กาแฟค่ะร้อนๆ นี่ค่ะทุกคนอาหารเช้าของลีกินแบบง่ายๆ ขนมปังอันนี้มันอร่อยมากเลยนะ ออกหวานๆลีชอบ เริ่มแก่มันก็ชอบเริ่มกินหวาน เป็นกันไหมทุกคน มาดูบรรยากาศข้างนอกวันนี้ค่ะ แดดออกค่ะวันนี้ ดูกุหลาบสวยไหมทุกคน แดดออกค่ะทุกคนวันนี้ ก็เดี๋ยวลีอ่านั่งคุยเสร็จวันนี้ก็จะไปเข้างานบ่ายค่ะวันนี้ลีเข้างานบ่าย ก็ตูบก็อยู่บ้านคนเดียว นั่งกอดน้องหมาแล้วอุ่นค่ะทุกคนโอ้ อืม ลูกชายสุดที่รักค่ะทุกคน อืม อะไรลูก อะไร อะไรครับ เสียงอะไร เสียงอะไร หมาเห่าเครื่องบิน นู่นไปนู่นแล้ว ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆกันนู่นเลยค่ะ เป็นหมาแบบอ่าอยากรู้อยากเห็น สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์อีกแล้วค่ะ สวัสดีเช้าเช้าอากาศดีๆ แดดออกกำลังดีเลยค่ะ วันนี้นั่ง เมื่อกี้นั่งไปแป๊บหนึ่งนะ นั่งนั่งอาบแดดกับน้องหมา ก็เดี๋ยววันนี้มานั่งคุยเมาท์มอยอีกแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวลีจะมาเล่าอ่า เล่า อ่าประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์ของตัวเอง ก็เดี๋ยวลีจะมาเล่านะคะ เมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ย เมื่อต้นปีนี้ค่ะ ไม่ใช่ต้นปีที่แล้ว เมื่อเดือนมกราลีกลับไปเมืองไทยประมาณเดือนหนึ่งนะ ก็ประมาณ กลับประมาณเดือนหนึ่งก็ไปเจอพบปะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนเก่า เพื่อนในหมู่บ้านนั่นแหละค่ะ ไม่ใช่เพื่อนสมัยเรียนนะ เพราะว่าเพื่อนสมัยเรียนลีไม่ได้ติดติดต่อกันทางเฟซค่ะ แต่ว่าไม่ได้ติดต่อไม่ได้เจอกันเพราะว่าอยู่ไกล เพราะลีไปเรียนตัวเมืองค่ะ ในตัวจังหวัดโคราชแต่ลีอยู่ที่ปากช่องเนาะ ก็ไม่ได้นัดเจอกันค่ะ เจอเฉพาะเพื่อนเก่าที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ก็โตมาด้วยกันตั้งแต่เล็ก ส่วนเพื่อนเนี่ยเขาก็ทำงานเกี่ยวเขาเขาเป็นเซลล์เขาขายบ้านขายที่ขายเป็นนายหน้าเนาะ ทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละค่ะก็เขาก็มาขายค่ะเขาเขาเพื่อนคนเนี้ย ก็คือเพื่อน จะว่าสนิทไหมมันก็ไม่เชิงสนิทนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แต่ไม่ได้บ้านติดกัน ก็ไม่เชิงสนิทเท่าไหร่ แต่แล้วแล้วแฟนเพื่อนคนนี้เราก็ยิ่งไม่สนิทเข้าไปใหญ่เลย แต่ว่าเราไปเดินตลาดนัดไงกลับเมืองไทยช่วง คือคือเริ่มต้นเลยเนี่ยพอเขารู้ว่าลีแต่งงานกับฝรั่งนะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเขาก็มาเสนอขายที่ขายบ้านขายให้ คือคือมาขายอะเออซื้อทิ้งไว้นะเอออะไรเงี้ยคือคือเข้าใจไหมเมียฝรั่งอะใครๆก็บอกเออ มีเงินมีได้ผัวฝรั่งก็ต้องรวยมาซื้อที่ไว้สิซื้อบ้านไว้สิอย่างงู้นอย่างนี้เนาะตอนนั้นลีก็ไม่คิดนะคะเพราะว่าลีก็มีบ้านอยู่กับพ่อกับแม่ก็ไม่คิดคิดจะซื้อที่ซื้อทางไว้ก็ไม่ได้คิดนะคะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก่อนมาอยู่ที่นี่ ลีกลับไปเมืองไทยทีไรถ้าเจอเขาเขาก็จะเสนอขาย <laughs> เราก็เข้าใจนะเพราะว่าเขาทำงานหน้าที่ขายเนาะเขาก็อยากขายให้เรา เขาก็เราก็บอกเออไม่เอาไม่ซื้ออะไรเงี้ยไม่ซื้อก็ยังไม่คิดจะซื้อเพราะว่าเราซื้อบ้านที่นอร์เวย์แล้วเนาะเราก็ไม่ได้รวยขนาดที่แบบเออ เอาเงินไปซื้อนู่นซื้อนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็มีบ้านอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราจะซื้อทำไมนานๆทีจะกลับไปทีอะไรเงี้ย ก็ล่าสุดค่ะลีกลับไปเมื่อเดือนมกราเนี่ยค่ะ ก็เจออีกเราไปเดินตลาดนัดนะคะเราเจอตลาดนัดเราไปเจอกันที่ตลาดนัดแล้วก็เจอ เจอเพื่อนคนเนี้ยแล้วก็แฟนเขานั่นแหละเออ เขาก็ถามอีกนะเออเป็นยังไงเขาก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันนี่แหละเขาก็ถามเราว่าเออทำไม นี่ไม่เห็นไปอยู่ตั้งนานแล้วอ่ะไม่เห็นมาซื้อที่ซื้อทางเก็บไว้เลยเนี่ยที่ถูกๆนะซื้อบ้านไว้สิกลับมาจะได้ไม่ต้องมา อยู่บ้านพ่อบ้านแม่เออไปพักผ่อนตรงนู้นตรงนี้เนาะอยู่ที่เขาใหญ่อะค่ะ เออลีก็บอกเออถ้าคือคือเซาซีว่างั้นเถอะเซาซีเราก็รู้อยู่ว่าเราก็เคยบอกไปแล้วว่าเราไม่ซื้อหรอกเราจะซื้อทำไมนะก็คือเข้าใจไหมคือ หลายคนเลยค่ะที่ที่ ที่รู้จักลีนะที่อยู่เมืองไทยอ่ะเออได้ผัวฝรั่งซื้อที่เก็บไว้สิเอาไว้ขายเก็งกำไรเออซื้อบ้านไว้สิอะไรเงี้ยเออ ลีขอบอกตรงนี้นะว่าลี ลีไม่ซื้อค่ะลี อ่าจะว่ายังไงล่ะ หลายคนค่ะผู้หญิงเมียฝรั่งหลายคนเออที่มีเงินแล้วก็เออไปซื้อบ้านซื้อที่ซื้อช่องทำนู่นทำนี่กลับไปเพื่อไปเออเวลากลับไปอยู่เมืองไทยเออก็จะได้ทำธุรกิจนู่นนี่นั่นความคิดคนเรามันต่างกันกับใครคิดอย่างนั้นก็ถูกค่ะคิดได้แต่ลีอ่ะกลับไปอ่ะคือที่บ้านก็มีกิจการของตัวเองแล้วเนาะบ้านที่สร้างอยู่ก็มีแต่พ่อแต่แม่อยู่ส่วนน้องชายพี่สาวเขาก็มีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว มีคนบอกว่าเออถ้าไม่ซื้อบ้านก็ซื้อที่เก็งกำไรไว้สิจะเก็งกำไรไปทำไมคะซื้อที่เอาเงินเงินที่ลีจะเอาไปซื้อที่เป็นล้านน่ะ ที่ที่เขาใหญ่นะราคามันแพงค่ะอ่า เอาเงินเป็นล้านอ่ะไปซื้อซื้อที่ไว้ให้มดให้ปวกมันอยู่เหรอให้ให้สัตว์แมลงงูเงี้ยวมันอยู่เหรอเงินล้านอ่ะสู้เราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของลีเนี่ยลีเอามาใช้ในชีวิตของลีทุกวันทุกวันเนี่ยลีอยากไปเที่ยวไหนกินอะไรคือเอาเงินตรงนั้นไปเที่ยวซื้อความสุขใส่ตัวดีกว่าไปซื้อไปซื้อที่ทิ้งไว้โดยที่ไม่ได้งอกเงยอาจจะงอกเงยกำไรแต่จะถามว่าเก็บไว้ขายเก็งกำไรแล้วเก็งกำไรเพื่ออะไรเราเราไม่เดือดแก่ตัวไปเราก็ไม่ได้เดือดร้อนเงินเราเราไม่จำเป็นต้องจะมีเงินมากตอนแก่ใช่ไหมคือเงินเกษียณลีอ่ะลีไปอยู่เมืองไทยลีอยู่แบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะเออเดือนละสองคนผัวเมียก็ล่อไปเกือบแสนแล้วก็เป็นแสนแล้วล่ะบ้านก็มีอยู่แล้วเงินเกษียณก็อยู่อย่างสบายที่เมืองไทยจะ คือความคิดคนเรามันต่างไงครับมันต่างกันไงครับเพราะว่าลีไม่ไม่ใช่หัวธุรกิจลีไม่คิดที่เออซื้อไปเก็งกำไรหรือทำนู่นทำนี่กิจการที่เมืองไทยมันเหนื่อยค่ะคือมันเหนื่อยมันต้องมารับผิดชอบเองทุกอย่างสู้เรากลับไปอยู่เมืองไทยตอนแก่นั่งนอนอยู่บ้านกินเที่ยวโดยเงินเกษียณแบบอยู่สบายๆถ้าเราไม่คิดที่เราที่จะอยู่แบบพระเจ้าหรืออยู่แบบเออ เขาเรียกว่าไฮโซต้องขับรถหรูกินเล็ดเอ่อกินร้านอาหารที่ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ละมื้อเราไม่ใช่อย่างนั้นไงคะเราเราอยู่แบบปกติของเราธรรมดาใช้ชีวิตปกติค่ะก็ ก็ฝากบอกเพื่อนคนนี้นะคะถ้าเขาดูคลิปเขาก็ไม่รู้หรอกว่าลีทำ YouTube หรือเปล่าก็ก็บอกนะคะไม่ต้องเซาซีอีกก็ไม่ไม่ซื้อค่ะคือเงินเงินเราไม่รวยขนาดถึงจะมีเงินเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ทิ้งนู่น ซื้อบ้านซื้อรถเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะสเปะสปะเนาะเราใช้แบบเอ่อพอเพียงสำหรับเราเงินอย่างที่บอกก็คือเงินเงินมีค่ะแต่ซื้อความสุขคนละด้านกันคนละความคิดกันบางคนมีความสุขก็ส่งเงินไปเมืองไทยซื้อที่ซื้อนาซื้อนู่นซื้อนี่ไว้ กะว่ากลับไปแล้วจะไปทำนู่นทำนี่เนาะแต่ลีไม่ใช่ค่ะลีกลับไปเมืองไทยก็คือไปนอนไปกินไปเที่ยวใช้ความสุขใช้เงินเกษียณที่ทำงานมาทั้งชีวิตเนี่ยใช้อยู่บ้านแบบสบายๆไม่ต้องไปนั่งรับผิดชอบอะไรที่เมืองไทย ก็ความคิดแตกต่างกันค่ะคือลีไม่เอาเงินเงินล้านไปทิ้งไว้กับที่ผืนหนึ่งไม่ค่ะแล้วก็บ้านลีมีอยู่แล้วที่นี่ถ้าจะซื้อถ้าจะซื้ออะนะลีคงซื้อบ้านพักต่างอากาศชายทะเลค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนคือ plan เอาไว้ plan เอาไว้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังยังมีความสุขอยู่ตรงนี้นะคะใช้เงินแบบ คือคือเราไม่ใช่รวยมหาศาลแต่เราก็ไม่ได้จนจนแบบไม่มีอะไรกินคือคือความคิดเรามันต่างกันค่ะความคิดของทุกคนมันต่างกัน ป้าข้างบ้านก็เหมือนกันป้าข้างบ้านก็มานั่งป้าป้าคนนี้ก็คือเป็นแม่ของเพื่อนอีกคนนึงนั่นแหละก็ชอบมานั่งคุยตอนเย็นเนาะคนไทยเราจับกลุ่มคุยตอนเย็นอะไรเงี้ยสุมหัวนินทาค่ะนั่นแหละค่ะเขาก็มานั่งคุยเขาก็ถามเราเราก็เออเขาก็มาทักทายเรากลับเมืองไทยก็เรื่องปกติ เขาก็บอกเออเนี่ยฉันดูเออลูกสาวโชว์ Facebook ให้ดูอ่ะเออเราอ่ะทำไม เออแตกต่างจากเมียฝรั่งคนอื่นเมียฝรั่งคนอื่นเขาโพสต์รูปสวยๆไฮโซร้านอาหารจิบไวน์แต่งตัวโป๊ก็แต่งตัวนู่นนี่นั่นแต่เธอเขาก็บอกว่าเลียทำไมเหมือนเดิมอยู่เมืองไทยยังไงอยู่ที่นี่ก็อย่างนั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะก็บอกป้าเขาไปว่าเออป้าเขาก็บอกว่าเออดีบางคนแต่งตัวหรูหรา โชว์กระเป๋าแบรนด์เนมในเฟซลีก็บอกมันไม่ผิดคือความคิดคนเราความชอบคนเรามันต่างกันของลีก็มีค่ะเราก็มีแต่เราไม่ชอบโพสต์เราชอบชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากกว่าชอบแบบชีวิตจริงอะค่ะคือเราอยู่ยังไงเราก็อยู่อย่างนั้นเรามีความสุขค่ะก็เนี่ยค่ะลีคำมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็ ก็บอกมาความคิดของผู้หญิงไทยเอ้ยเมียฝรั่งหลายๆคนก็ต่างความคิดต่างกันค่ะเราอยู่ที่ความต้องการความชอบไม่มีใครผิดใครถูกก็ก็ บอกเพื่อนนะคะเพื่อนคนนั้นถ้าถ้าดูคลิปลีลีไม่ซื้อนะคะไม่ซื้อที่ไม่เอาเงินไปเอาเงินไปทิ้งไว้ให้มดให้ให้งูให้อะไรมันอยู่เอาเงินตรงนั้นมาซื้อความสุขใส่ตัวเพราะว่าชีวิตเรามันสั้นค่ะชีวิตเรามันสั้นจะจะไปวันไหนไม่รู้ว่าคือซื้อสิ่งซื้ออะไรที่เราใส่ตัวให้ความสุขของตัวเองทุกวันนี้ทุกๆวันดีกว่านะก็เนี่ยค่ะลีมาบ่นอีกแล้วก็ขอบคุณนะคะทุกการรับชมของเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็มาเจอกับลีคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวจะต้องออกไปนั่งอาบแดดกับน้องหมาอีกแล้วค่ะไปแล้วค่ะ